สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆสบายดีไหม วันนี้นะคะ นิ่มไม่ได้มานวดนะ นิ่มจะมาทำเค้กนะคะ เผื่อเพื่อนๆเนี่ยมีใครสนใจ มีเวลาว่างก็ทำเค้กให้ลูกๆ แล้วก็ครอบครัวหรือว่าเพื่อนๆทานได้เลย หรือว่าเป็นเค้กวันเกิดอะไรอย่างนี้ก็ได้ มันจะเป็นเค้กวานิลานะคะ ผสมเป็นผงช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็เอามา mix เอามาทำไม่ยากเลยนะคะ นิ่มทำเป็นรอบที่3แล้วนะวันนี้จะมาลองทำใส่วิดีโอเผื่อเพื่อนๆหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาของนิ่มเนี่ยอยากจะลองทำอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ มุมไหนของ โลกใบนี้ก็สามารถทำได้นะ เพราะว่าอุปกรณ์หรือว่า อะไรเนี่ยมันหาง่าย อุปกรณ์อะไรเงี้ยมันหาง่ายไม่ยากลอง ไปทำกันเลย เริ่มต้นนะเราจะมาเตรียมอุปกรณ์ก่อน อันนี้นิ่มจะใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์นะ หรือใครจะใช้เป็นแป้งเค้กก็ได้ 400 กรัม นิ่มจะใช้อุปกรณ์แบบนี้ มันง่าย ต่อมาก็จะเป็นนม นมนะจะใช้เป็นนมจืดบ้านเรานี่แหละ นมโรงเรียนหรือนมอะไรก็ได้นะ อันนี้นิ่มใช้เป็นนมสด ทีเนี้ยนิ่มจะมีเครื่องอันเนี้ย มันง่ายสำหรับ มันเปิดไม่ติด เราก็จะมาชั่งตวงเอา จริงๆอ่ะมันจะมีอุปกรณ์แบบเนี้ย เนี่ยที่นิ่มซื้อมา คือเมื่อก่อนงมโข่งไม่รู้หลักการใช้อะไรก็เพิ่งจะมาเริ่มทำเค้กเนาะ ทีเนี้ยเราจะใช้แป้ง 400 กรัม เมื่อกี้นี้เราก็จะเป็นนม 150 ml นะ อันนี้มันเลื่อนได้ เรามาเตรียมอุปกรณ์กันก่อน 150 เกินนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องซีเรียส อุปกรณ์ช่างเนี่ยนิ่มว่ามันดีอ่ะ มันดีอ่ะ อันนี้ได้ 150 ml ก็ถือว่าโอเค นี้เราก็วางไว้ก่อนปึ๊บ พักไว้ ต่อมา ก็จะเป็น butter มันจะเป็นเนยนะ อันนี้มันใช้เป็นเนยเค็ม เนยที่เขามาทำขนมปังนะคะ ก็จะใช้ แต่ว่าเห็นไหมมันจะนิ่ม เนี่ยคือนิ่มแล้ว เอามาวางไว้ข้างนอกให้มันนิ่ม ถ้ามันยังแข็งแล้วเรารีบใช้ เราก็เอาเข้าตู้อบหรือว่าเข้าเวฟให้มันไม่ต้องให้มันละลาย อยากแค่ให้มันดูอ่อนลงแค่นั้นเองนะ ต่อไปก็จะเป็น Zucker เนี่ยเราจะใช้180 กรัมเราขอชั่งอันนี้ ปึ๊บ นี่มันเป็นเลข0ก็จะเลื่อนมาเป็นกรัมนะอ่ะโอเค ทีนี้ก็จะใช้น้ำตาล180อันนี้นิ่มขอเพิ่มไปอีก8กรัมนะเพราะว่าจริงๆอ่ะมันจะใช้เป็น vanilla sugar ด้วยนิ่มไม่มี นิ่มก็จะใช้เป็น180กรัม บวกกับอีก8แล้วก็จะใช้ ผงจะใช้น้ำวานิลา โอ้ยพอดีเลยนะอ่ะโอเค ได้แล้ววางไว้ ต่อมานิ่มก็จะใช้เป็น แปลว่า vanilla sugar เมื่อกี้เราผสมไปแล้วกับน้ำตาล8กรัมคือจริงๆอ่ะมันจะเป็นผงแบบนี้นะ vanilla sugar มันจะเป็นผงแบบนี้แต่นิ่มไม่มีมันหมดนิ่มก็เลยใช้น้ำตาลทรายนี่แหละ8กรัมบวกกับ ไอ้นี่มันจะเป็นน้ำกลิ่นวานิลานะนิ่มจะใช้1ช้อนชา เดี๋ยวเราค่อยมาใช้แล้วกัน แล้วก็จะมีไข่เตรียมไว้แล้วไข่5นะทีนี้มันก็จะมาเป็น ช็อกโกแลตแบบนี้ค่ะเป็นผง นะผงอันนี้ใช้25เทลงไป ใครเบื่อจะเลื่อนข้ามไปก็ได้นะ แต่เดี๋ยวนี้มันจะเขียนสูตรแปะไว้ให้เผื่อไปลองทำกันเนาะ ชุบปุ๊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 บ อ่ะเนี่ย25 26ช่างมันนิดนึงอ่ะอันเนี้ยพักไว้ก่อนนะพักไว้ก่อนพักไว้ก่อน ทีนี้นมอ่ะ นะโอเค คือมันต้องใช้นมเพิ่มอีกนิดนึงคือสูตรที่นิ้มเคยผ่านมา2ครั้งเนี่ยมันจะมีความข้นเกินเพราะว่าเราจะต้องแยกวานิลาแล้วก็แยก cacao เนี่ย นะเป็น2ส่วนทีนี้พอเราแยกพอเราใส่ cacao ก็คือผง cacao ผงช็อกโกแลตของมันเนี่ย ใส่ลงไปมันทำให้เนื้อมันข้นเกินเพราะฉะนั้นเนี่ยนิ้มก็จะใส่ นมเนี่ยเพิ่มไปอีกนิดนึง เพิ่มไปอีกนิดนึง นิ้มขอเพิ่ม ไป15 ml นะ นิ้มก็จะเพิ่มไป15นี่16ไม่เป็นไรอันนี้เราพักไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นส่วนผสม ขั้นตอนแรกนะนิ้มจะ เอาแผ่น กระดาษไอ้เนี่ย กระดาษบัคเคนอะกระดาษสำหรับอบอะค่ะ นิ้มจะเอามาทำแบบนี้เอามาใส่แบบนี้เพราะว่า มันมีประโยชน์นะทำแบบเนี้ย เพราะว่า เอาติดแบบนี้เลย แล้วเราก็ทาเนยให้ทั่วนะ ทาเนยให้ทั่วเลย ก็เนย 250 กรัมนี่แหละ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ใช้เยอะ มันพออยู่นะ เอามาทาให้ทั่วแบบนี้ เพื่อไม่ให้มันติด ไม่ให้เค้กมันติด จริงๆเราจะใช้เป็นอุปกรณ์อื่นก็ได้นะ ที่ไม่ใช่เป็นแป้นเค้กแบบนี้ ที่นิ่มเห็นเขาใช้เนี่ย เขาจะใช้เป็น อุปกรณ์แบบ เดี๋ยวเอาให้ดู ใช้อันนี้ทาแล้วมันจะง่ายนะ ตอนแรกจะใช้แปรงทาแล้วมันก็ยากอยู่แหละ คือนิ่มเคยทำแบบตัดให้มันเหลือ5 นาทีอะ ทีเนี้ย ก็มีหลังไมค์มาว่า ครูทำเค้กแบบว่า ไม่ต้องตัดเยอะได้ไหมวิดีโออะ ดูไม่รู้เรื่อง อยากจะดูวิธีการทาวิธีการทำอะไรแบบเนี้ย ว่าแบบใด จัดให้ค่ะ มันก็ทำแบบนี้เลยเนี่ยนะ เสร็จ ทาให้ทั่ว เสร็จแล้ว ตัดค่ะ ใช้กรรไกรตัดรอบนอกแบบนี้ นะ เพราะว่าเนยอ่ะ เวลาเนย เวลามันละลาย เวลามันอบอ่ะ มันจะได้อยู่แต่ในนี้ มันจะไม่หก ไม่เรี่ยราด อันนี้คือเหตุผล นี่พักอันนี้ไว้ก่อน เราก็เปิดตู้อบเลย นะ ล่างบนล่าง ตู้อบบนล่าง เปิดไว้ 180 ทีนี้เราก็มาเริ่มกันเลย โดย ตอนแรกเนี่ยนิ่มจะใส่น้ำตาลก่อนนะ ใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็ใส่เนยค่ะ หาเนยไม่เจอ อยู่ข้างๆนี่แหละ แต่หาไม่เจอ ใส่เนยลงไป แล้วก็หั่นเนยนิดนึงนะ หั่น มันนิ่มแล้วแหละ แต่ก็หั่นให้มันไอ้นี่นิดนึง ไม่ต้องซีเรียสมากนะคะ ทำแบบว่าไม่ต้องเป๊ะมากอ่ะ เคยทำแบบว่าเครียดๆเราก็ไม่สนุกเนาะ ใช้เลขหนึ่ง ใช้เลขหนึ่งปั่น ปั่นไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ปั่นจนมันแบบ แล้วมันเข้ากันน่ะ ละลายแบบนี้ แบบนี้ อย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ย อือฮึ ผมใช้หม้อเลยแหละ เพราะว่ามันสะดวกอะ แต่พอมันเข้ากันก็พอแล้วแหละ นะ ปั่นแป๊บเดียว ถ้าเนยนิ่มมันจะแป๊บเดียว พอเสร็จแล้วเราก็ใส่ ไข่ลงไปค่ะ ใส่ไปเลย 5 ฟองนะ อันนี้เบอร์ M เบอร์ M ผสมเบอร์ L แต่ถ้ามีใครมีไข่เบอร์เล็กอะ แนะนำให้ใช้ 6 ฟอง พอมันเริ่มแบบว่าเข้ากันแล้วแบบประมาณนี้ใช่ไหม มันก็จะเพิ่มเป็นเลข2แรงนิดนึง หยุดเกลี่ยค่ะ เกลี่ย เกลี่ย เขาเรียกว่าเกลี่ยด้านข้างแบบนี้ ทีมันจะติดด้านข้างแบบนี้ เราต้องเกลี่ยนะ เคยทำแล้วไม่ค่อยได้เกลี่ยไอ้ตรงขอบอะสรุปว่าน้ำตาลหรืออะไรมันก็ยัง อยู่นะ คือบางคนก็อบดีทำดีกว่านี้นะ อันนี้คือนิ้มมาทำให้ดูแบบว่าเป็นสูตรของที่นี่เนาะ สูตรเยอรมันเยอรมัน Marmorkuchen หลังจากที่เนื้อมันได้แบบประมาณ แบบนี้นะ แบบ เข้ากันอ่ะ นิ้มก็จะใส่ อันนี้ลงไป นะ ผงฟูนั่นแหละ ก็เรียก Backpulver ใส่ไปเลยซองหนึ่ง ซองหนึ่งของที่นี่จะมี16 กรัมนะ โอเค ใส่ไป ใส่เสร็จปุ๊บ นิมก็จะใส่ ไอ้นี่ไปอีก วานิลานะ แต่ถ้าใครใช้เป็นน้ำตาลวานิลา1ซองแล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องใช้กลิ่นวานิลาแล้ว 1ช้อนชานะ เสร็จ แล้ว ผสมเหมือนเดิม เบอร์1 แป๊บเดียวพอเข้ากัน ไอตอนแรกเนี่ยตีอะเลข2นะ ตีไปเรื่อยๆ เกือบ10 นาทีอะค่ะ ตีจนขึ้นฟู เสร็จแล้วเราก็จะใช้แป้ง แป้งเนี่ยใช้ 400 กรัม 400 กรัมนะ ค่อยๆใส่ลงไปนิดทีละนิดอะเพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะฟู คนแบบนี้ก่อน คนแบบนี้ก่อน เดี๋ยวมันฟู นะ คนแบบนี้ก่อน เอ๊ะ เดี๋ยวมันฟู เดี๋ยวมันฟุ้ง คนแบบนี้แหละ นะ แล้วก็ หมุนไปแบบนี้ พอเสร็จปุ๊บเนี่ย นิ่มก็จะใส่นม ใส่นมไปเลย นี่ นะ ใส่นมไป เราก็คน ใส่นี่คนไปก่อน ไม่งั้นมันจะฟุ้ง พอเสร็จแล้วเราตี มันจะแบบว่าหนืดแล้วเห็นไหม เนี่ย หอมอ่ะ ต่อไป YouTube ต้องพัฒนานะ แบบว่าให้ได้กลิ่นด้วย นะ แล้วก็ เปิดหน่อย นิ่มว่ามันได้แล้วนะ นิ่มก็จะใส่ภาชนะอีกอันหนึ่งที่เตรียมไว้ เพื่อที่จะแบ่งค่ะ อันนี้ไปนี้ก่อนนะ แบ่งครึ่งหนึ่ง นี่ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งมาอยู่ในนี้ เพราะเราจะทำให้มันเป็นสองสี คาเคาอีกอันหนึ่งจะเป็นวานิลาเห็นไหมคะ อุ้ยหอมอ่ะ ดูเทด <laughs> อ่ะ ประมาณนี้แหละ นะ นี่ ส่วนอันนี้ ผมจะใส่ นม เพิ่มไป 15 ml นะ ส่วนนี้ก็จะใส่ cacao ลงไป นม cacao ผงนั้นแหละ แล้วก็ตี สีเข้าไปให้มันเป็นสี ช็อกโกแลตนี่แหละนะ ตีให้มันเนียน นะมันก็จะเนียนแบบนี้เลย พอ ชักปลั๊ก พอแล้ว นะ โอเค ทีนี้เราจะมาเริ่มใส่ละผมจะใส่เป็น ช็อกโกแลตก่อนแล้วกัน นะหนึ่ง สอง เขา ใส่เป็น หนึ่ง สอง ใส่สลับไปมาค่ะ หนึ่ง โอเค เนี่ย เสมอ โอเคแล้ว เราใช้ได้นะ ทีนี้เราก็จะเข้าตู้อบ ตู้อบได้พอดีเลย 50 นาทีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็พักไว้แล้วนะนี่พักไว้แล้ว เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย ทีเนี้ยข้างล่างอ่ะ ที่นิ่มบอกว่าพอใช้กระดาษอันนี้มันง่ายเห็นไหมมันจะไม่หล่น ไม่โดน แล้วก็หยิบแบบนี้เลยค่ะ นะพอวางแบบนี้ง่าย อันนี้ก็สะอาดแล้วก็ไม่มีพวกเนยให้มันหกล้างก็ง่ายด้วย เดี๋ยวเราจะมาตัดนะเดี๋ยวเราจะมาตัด ดูกันว่าเนื้อของมันเป็นอย่างไร เนื้อของมันเป็นอย่างไร ตัดนี่ดีกว่า นี่นะ ยกให้ดู นี่เนื้อจะเป็นแบบนี้ แล้วเขาก็จะเป็นลายประมาณนี้ค่ะ นะ นี่นะคะเค้ก นี่นะคะ รูปร่างหน้าตาเค้กนะคะ มันก็จะเป็นสีวานิลา แล้วก็สลับกับช็อกโกแลตเห็นไหมนะทีเนี้ยเราจะมี น้ำตาลนะ เราจะใช้น้ำตาลไอซิ่งเนี่ยโรยข้างหน้า ข้างบนนี้ก็ได้นะ เพื่อที่จะให้มันแบบ สวยๆ หรือว่าหวานขึ้นก็แล้วแต่เลยนะ วันนี้จากไปก่อนนะคะ หวังว่าจะชอบคลิปนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย